บายดีพี่น้องมื้อนี้จะมาพบกับบองช่องบ่าวนิดอีกเนาะมื้อนี้จะ
เมือบ้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้จะเมือบ้าน บ่าวนิดจะเมือบ้านเนาะ มีเวียกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
อ่าก็มาอยู่เรือนอยู่ซานนี่แหละเนาะหน้าตาก็บ่หล่อเนาะ <laughs> คือคนเฒ่านี่อ่ะมื้อนี้จะมาเปรียบเทียบว่าอ่ามีตั้งคำถามมาเนาะมีหมู่หลายคนว่าอ่าคือว่าช่องเราคือว่าเขาติดตามลดหลายแท้เนาะอ่าบ่าวนิดก็อยากรู้คือกันเนาะจักเป็นญ้อนหยังเนาะพี่น้องอือช่องบ่าวนิดก็ลดลงหลายเนาะการติดตามอ่า <coughs> จักเป็นญ้อนหยังนะจักเป็นญ้อนสาเหตุหยังการติดตามคือว่าน้อยลงน้อยลงเนาะบ่าวนิดก็บ่รู้เนาะอยากรู้สาเหตุญ้อนหยังเนาะอ่าเพื่อนๆคนใดรู้เนาะแล้วก็มาบอกต่อๆกันหรือว่ามาบอกบ่าวนิดก็ได้เนาะบ่าวนิดอยากรู้คือกันแต่ว่าบ่ทันรู้เดี๋ยวนี้เนาะแต่ก่อนอ่าการติดตามของเราก็เด้งขึ้นเนาะพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้ก็ลดลงหลายเนาะฝากให้อ่าเพื่อนๆเนี่ยเนาะที่จะเฮ็ดคลิปใหม่เนาะหรือว่ากำลังเฮ็ดมือใหม่เนาะที่จะบ่มีคนติดตามเนาะใครจะมาแลกก็มาแลกอ่ากดถาวรนั่นแหละเนาะบอกเพื่อนๆว่าผู้ที่เฮ็ดกำลังเฮ็ด YouTube มือใหม่เนาะอืมตอนนี้ก็มาฮอดเรือนเนาะมาแต่โรงเรียนเมื่อกี้นี้เนาะก็เลยอยากรู้โตการเฮ็ด YouTube เนาะบ่ทันผ่านกฎจักดีเนาะพี่น้อง <laughs> ฮอดบ่ได้ร้อยซ้ำเฮ็ดมาสองเดือนแล้วเด้บ่ทัน <laughs> ทันได้ร้อยคนติดตามน้อยลงน้อยลงเลยจักสิเฮ็ดคลิปแบบใดเนาะ <laughs> ข้อยก็ยอมคือกันอุปกรณ์หนึ่งอุปกรณ์บ่ทันครบเนาะพี่น้องกล้องก็บ่มีมีแต่ตอนนี้เราก็ยังใช้โทรศัพท์เนาะพี่น้องถ่ายเอาก็ยังใช้โทรศัพท์เราบ่มีมีแต่ถ่ายเป็นวิดีโอก็จั่งซี้แหละเนาะบอกจริงๆว่าบ่ทันมีสังมีแต่โทรศัพท์เท่านั้นเครื่องเดียวเนาะก็เฮ็ดคลิปได้เนาะอ่าต่อไปอ่า สมมุติว่าเราอยากมักเฮ็ด YouTube เนาะเห็นว่าเขาอ่าได้รายได้จาก YouTube พอได้อยู่เนาะแต่ว่าเราอยากคิดนะเราจะมักเนาะเราจะหาวิธีอ่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆใหม่ๆเนาะเราจะหาไอเดียใหม่ๆเนาะไอเดียใหม่ๆมาสู่ที่จะเราเฮ็ดคลิปเนาะจะเฮ็ดแบบใดให้คนน่าสนใจเนาะพี่น้องแต่ว่าคลิปบ่าวนิดบ่มีเลย <laughs> เฮ็ดแบบทั่วไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะพี่น้อง <coughs> อันนี้เฮือนพ่อเนาะเฮือนบ่าวนิดก็บ่มีเนาะบ่ทันมียังเรียนอยู่เนาะบ่ทันมีเงินมีหยังยังโสดอยู่บ่ทันมีเมียเนาะบ่ทันมีลูกมีเมียเลยพี่น้องย้านเขาได้ยินเนาะอ่าบ่าวนิดว่าจะตั้งเป้าหมายว่า สิเฮ็ดคลิปเนาะเฮ็ดคลิปคือเขาอ่าแบบคลิปในชีวิตประจำวันนี่แหละเนาะว่าสิเฮ็ดคลิปให้ให้ผ่านกฎหั้นเนาะร้อยผ่านกฎ YouTube ก็คนติดตามให้ได้ร้อยเนาะอ่าชั่วโมงชั่วโมงการเบิ่งในสาธารณะก็สี่พันชั่วโมงสี่พันชั่วโมงเนาะแต่ว่า <laughs> จักมันสิฮอดมื้อใดเนาะร้อยคนเอ้อพันคนเนาะพันคนติดตามเราเราจะสำคัญเราพยายามหาคลิปเนาะที่น่าสนใจในการตัดต่อของเราเนาะพี่น้องอ่าบ่าวนิดจะบ่ค่อยมีโอกาสจะเฮ็ดคลิปเนาะมีแต่ยามว่างจั่งซี้เนาะเราจะมาเฮ็ดคลิปแบบธรรมดานี่แหละแบบพื้นบ้านนี่แหละถ่ายนี้ถ่ายนั้นไปลงไป คันว่าเขาสนใจของเราก็มาเบิ่งติดตามเราเนาะถ้าว่าผู้บ่สนใจก็ก็แล้วเนาะโอเคแต่ว่าบ่าวนิดจะมักคิดเนาะเริ่มเออแต่เดือนแต่เดือนเจ็ดเนาะเดือนหกเดือนเจ็ดเนาะเดือนหกเดือนเจ็ดสองพันสองพันสามเนาะประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนสองเดือนปลายแล้วเด้ <coughs> สองเดือนปลายแล้วบ่าวนิดจะเฮ็ดคลิป มาก็บ่ทันได้พอร้อยนะ ตอนนั้นมีพอร้อยเนาะ ฮอดร้อยเขาติดตามบัดเดี๋ยวนี้มันลดลง ญ้อนว่าคลิปเรามันบ่น่าสนใจแน่เนาะ อ่าต่อไปบ่าวนิดจะพยายาม จะเฮ็ดคลิปเนาะหาคลิปยามว่างเนาะ แต่ว่าส่วนน้อยดอกสิว่างเนาะพี่น้อง จะไปขึ้นเรียนอยู่ในเนาะในแขวง แขวงอัตตปือเนาะ อ่า คลิปนี้บ่าวนิดจะมาเล่าเพียงเท่านี้เนาะ ฝากอ่าให้หมู่เพื่อนที่จะเฮ็ดคลิปใหม่ๆหรือว่าเฮ็ด YouTube มือใหม่เนาะ คือกันกับข้อยเนาะบ่ทันรู้หยังอ่าพื้นฐานการเฮ็ดคลิปก็บ่มีหยังเนาะมีแต่เรียนรู้ใน YouTube เอาเนาะพี่น้อง จบคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง หรือว่าเพื่อนๆเนาะ บ๊ายบาย